เดี๋ยวตามมานะ เดี๋ยวตามมาแล้วกันค่ะงั้นเดี๋ยวเชิญคู่ต่อไปเลยนะคะก็จะเป็นคุณรักดาวนะคะกับคุณบิวนะคะอันนี้มาคู่กันนะคะ ค่ะ
สวัสดีค่ะเจริญธรรมค่ะ
ก็ สวัสดีคุณรักดาว
ค่ะ
แล้วก็คุณบิวนะคะพอดีอันนี้จะเห็นสองคนพอดีเดินไปเดินมาในค่ายเหมือนกันก็ยังไม่ค่อยมีโอกาสได้คุยเหมือนกันนะคะแต่ว่าจะพอดีจะเห็นคุณรักดาวพอดีเป็นคนไทยแต่เห็นสามีเป็นฝรั่งก็เลย
เผอิญคุณ บิวเข้าห้องน้ำ
เอออยากจะให้มาเปิด เปิดใจนิดนึงเนาะทำไมถึงได้มาเข้าค่ายแล้วได้เรียนรู้อะไรจากค่ายนี้ค่ะนะคะเชิญค่ะ
เดี๋ยวผมสวัสดีก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ก็เอ่อตัวเองเนี่ยเป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
อ๋อค่ะเอ่อชื่อรักดาวนะคะเอ่อรักดาวพริชชาดก็นามสกุลติดฝรั่งไปแล้ว
ค่ะ
<laughs> อายุ สี่สิบสอง ปี แล้วก็เอ่อมีอาการภูมิแพ้ตนเองเนี่ยก็มาตั้งแต่อายุมัน สิบแปด สิบเก้า ก็เป็นมา ยี่สิบ กว่าปีเนาะมันก็ทรมานน่ะ มันมันไม่หายมันเป็นเป็นหายหายแล้วก็เรามีความรู้สึกว่า เอ๊ะเราไม่รู้สาเหตุไงคะรู้แต่ว่าพอเป็นทีไรก็กินยาหาหมอหาหมอหาหมอทั่วไปหมอฝรั่งหมอโรงพยาบาลเอ่อภาคทันสมัยอะค่ะ
ค่ะ
ก็ ตรวจ มันก็มีผลต่อเนื่องมีมีเนื้อมดลูกไม่ดีก็ตัดออกไปมดลูกรังไข่ตัดออกไปหมดเลยเมื่อประมาณเอ่อเจ็ด เจ็ดแปดปีที่แล้วเราก็ไม่ได้เข้าใจหรอกว่าร่างกายเราเนี่ยไอภาวะสมดุลหรืออะไรเนี่ยไม่เคยได้ยินมาก่อนนะนะคะ แล้วก็รักษาตามมีตามเกิดไปเรื่อยแต่ก็สังเกตว่าเออถ้าเกิดฉันเวลาคือตอนตอนถ้า อย่างช่วงที่เราไปทำงานเมืองนอกเนี่ยมันไม่เป็นเราก็รู้สึกว่าเออหรือว่า เราชอบอยู่เมืองนอกแต่ตัวแฟนเราเนี่ยเขาชอบเมืองไทยมากเขาก็ชอบร้อนคือสองคนเนี่ยจะจะมีสภาพร่างกายที่ตรงข้ามกันแต่เขาก็จะ สนับสนุนเราในการที่ว่า ดูแลร่างกายในในทางแผนทางเลือกแล้วก็ดิฉันเนี่ยเพิ่งมาเริ่มเข้าใจไอ้แผนทางเลือกเนี่ยแต่ไม่ใช่แผนของอาจารย์หมอเขียวก่อนหน้านี้นะคะคือเมื่อก่อนเนี่ยจะฟังอ่ะแมคโครไบโอติกเอยหรือว่าชีวจิตเอยซึ่งหลายๆท่านในที่นี้ก็น่าจะเคยเคยคุ้นเคยมาก่อนเพราะทุกคนจะหาทางออกกันเนาะเพราะว่าเราไม่สบายแล้วก็ฟังนู่นฟังนี่ไปเรื่อยๆเพราะมันเบื่อที่จะกินยาสามารถจัดยาให้ได้เลยถ้าใครเป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยเพราะตัวเองกินกินจนรู้แล้วหมอจะให้ดิฉันกินอะไรวันนี้วันนี้กี่วันสเตียรอยด์เจ็ดวันวันละสามเม็ดสามครั้งอะไรอย่างนี้ก็ไม่อยากกินแล้วแล้วก็พยายามหาทางออกให้ตัวเองแล้วก็ ไม่ไม่หาไม่เจออ่ะจนสองปีที่แล้ว ตอนที่อยู่เมืองจีนเนี่ยเพื่อนที่ฮ่องกงก็แนะนำว่าเออให้ไปหาอาจารย์หมอเขียวให้ใบเล็กๆมาเทคนิคสุขภาพ คู่มือเล็กๆมันก็เหมือนมีอะไรมาบังตาเราแล้วก็คือเวลาไม่ไม่ไม่เหมาะสมด้วยก็กว่าจะหาโอกาสได้ก็คือกลับมาเอ่อพอจบโปรเจกต์ที่เมืองจีนก็กลับมาเมืองไทย สามสี่ เดือนที่แล้วก็ก็ได้โอกาสมาซึ่งตรงนี้ต้องขอบคุณมากว่า คืออย่างน้อยเนี่ย ก่อนอื่นก่อนที่เราจะปฏิบัติอะไรที่ถูกต้องเนี่ยเราต้องมีองค์ความรู้ถูกไหมคะ คือมองว่าการที่ได้มารับความรู้ตรงนี้เนี่ยมันมันทำให้เราเหมือนตาสว่างขึ้นว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยลองพิสูจน์ดูเจ็ดวันนี่ไม่คันยกเว้นวันที่กินฟักทองซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่เข้าใจว่าฟักทองมันร้อน ค่ะก็ก็ก็คิดว่ามันก็ได้ ได้ผลกับตัวเองแล้วก็อยากจะจะเรียนรู้มากขึ้นนะ
อ่ะ อ่ะโทษนะคะอาการที่ปรากฏนี่คืออะไรนะคะถ้าเป็นภูมิแพ้แล้วที่
จะเป็น
ตอนมา
ผื่นคันหน้าเห่อแล้วก็คันนี่ไม่ใช่คันแบบเป็นแค่ผดนะคะ คือคันแบบเลือดออกอะเลือดซิบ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 แล้วก็เสื้อผ้านี่ใส่แล้วเลือดติดอะเหมือนเหมือนเป็น เหมือนเป็นกึ่งกลางกลางเสื้อเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวบวม คือแล้วพอกินสเตียรอยด์ ผื่นยุบแต่ว่าตัวบวมก็จะเนี่ยอาการก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปเป็นหายหายเป็นเป็นหายหายตลอดค่ะ
คือเป็นเลือดติดนี่คือไม่ได้ไปเกานะคะ
เกาด้วย <laughs> คันมากค่ะ
ค่ะค่ะ
มันทนไม่ไหว
ก็ก็ที่รักษาที่ผ่านมาก็คือใช้อาศัยกินยาอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็มีพยายามแบบโยคะเขาบอกว่าดีแต่คือคนทำงานน่ะนะมัน มันทำได้ เราก็บอกว่าข้ออ้างของเราคือโอ้ยุ่งจังงานงานงานเยอะทำหาเวลาไม่ได้แต่จริงๆคือเราต้องเลือกไงว่าอะไรอะไรมาก่อนอะไรมาหลัง
อืมค่ะงั้นพอมาศึกษาอบรมในค่ายก็ปฏิบัติตามที่ทางอาจารย์แนะนำทางพี่เลี้ยงแนะนำอันนี้ทุกข้อนี่มีข้อไหนที่ไม่ได้ปฏิบัติคะ
ค่ะ เอ่อกัวซาเนี่ยเพิ่งเริ่มทำแบบจริงจังเลยเนี่ยเมื่อวานนี้เองแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือขูดแขนขูดขาขูดอะไรไปเรื่อยแต่ที่ทำอย่างเคร่งครัดคือกินสูตรอาหารแล้วก็เอ่อดีท็อกซ์แล้วก็ สูตรที่เหลือเนี่ยค่ะก็ก็ก็ทำทำครบนะคะ
ทำครบน้ำปัสสาวะทำแล้ว
ค่ะ น้ำปัสสาวะทำแล้วแล้วก็รู้สึกว่าอร่อยนี่ถ้าไปขายคงคนอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ
จริงๆจะเห็นเราพอดีเมื่อวานได้คุยกันนี้พอดีจะเป็นที่มือมือนี้จะเป็นอะไรเยอะคะที่ฝ่ามือ
ใช่ค่ะมันคือมันจะอาการมันจะขึ้นก่อนว่าจะเป็นตุ่มใสแล้วก็แตกออกแล้วก็จะคันเหมือนเหมือนเดะเลยที่หมอเขียวบอกคือพูดมานี่เหมือนแกเป็นมาเลยนะคือเหมือนเราเลยอ่ะโอ้โหแบบตรงมากว่าคือเป็นอย่างนั้นเลยแล้วก็ ก็คือจะพอเลือดซิบมันก็จะลาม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 ค่ะ
อ๋อแนะแนะนำไม่ทราบว่าได้ลองแช่
แช่แล้ว
ในน้ำปัสสาวะไหมคะเอาน้ำปัสสาวะมาทาด้วยไหม
แช่ ลองถูๆกับไอ้ผงพอกอะค่ะ
ค่ะ
ก็ก็ก็ตอนนี้ก็ก็เนี่ยทำอย่างนี้อยู่พอกตอนบ่ายแล้วก็เอ่อ กำย่านางอะไรอย่างนี้
ที่เท้าไม่มี
ที่เท้าดีแล้วค่ะที่เท้าอยากบอกว่าเท้าสวยแล้วตอนเนี้ยมาเนี่ยเท้าสวย
ค่ะ อ๋อค่ะ
<laughs> ก็ดีใจว่าหายค่ะ
ดีใจด้วยนะคะ ค่ะแล้วจะต้องไปทำงานที่ต่างประเทศอีกแล้วจะคิดว่าสามารถจะดูแลด้วยตัวเองได้ไหมในในยาเก้าเม็ดแล้วก็กับการทำอาหารรับประทานนี่จะ
ค่ะ อืม
วางแผนยังไงคะเนี่ย
ก็เนี่ยค่ะกำลังคิดอยู่เพราะว่าเดี๋ยวจะกลับไปยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดนี่จะกลับไปแล้วเนาะกำลังจะวางแผนลักลอบนำย่านางข้ามไปเวียดนาม <laughs> ก็จะกะว่าเอาไปแล้วถ้าเขาแบบจะกะใส่สักสี่กระเป๋าเนาะถ้าโยนทิ้งกระเป๋านึงก็ไม่เป็นไรก็ลองดูว่าเผื่อจะเอาเข้าได้ <laughs> ค่ะ
แต่อย่าไปทำไข่นะให้เขาจับ <laughs> อะไรนะ
<laughs>
ค่ะ
ก็ก็จะคิดว่าอย่างน้อยทานอาหารเวียดนามข้อดีของเขาคือ ผักเผือกเขาคล้ายบ้านเราอาจจะมีนะคะเพราะว่าคิดว่าน่าจะมีบ้างอย่างใบเตยเนี่ยเห็นแล้วแล้วก็พวก
แต่ อ๋อค่ะ
พวกผักแต่ผักพืชเย็นเนี่ยคือตัวเองบอกตรงว่าก็ความรู้ไม่ค่อยมีนะเรื่องผักหน้าตาเป็นยังไงก็ก็เดี๋ยวซื้อรูปซื้อโบชัวไปหมดแล้วค่ะเดี๋ยวเอาไปตลาดให้เขาดู
แต่ส่วนใหญ่ที่เคยไปทานอาหารเวียดนามผักเขาจะเป็นฤทธิ์ร้อนส่วนใหญ่นะคะเดี๋ยวไม่ใช่ไปกินอาหารเวียดนามอร่อย
ใช่มันจะริดร้อน
<laughs> กลับมา แย่กว่าเดิมนะ
จริงๆแล้วติดใจก่อนนี่นี่กลับไปต้องอดกลั้นเลยนะไอ้ปอเปี๊ยะทอดอะเพราะอร่อยมากจริงๆโอ้โหชอบ หนึ่งหนึ่งวันต่ออาทิตย์
อย่า อย่าอย่าลืมธรรมะเมื่อเช้าอาจารย์เพิ่งสอนไปนะสุกลวงนะรสอร่อยมันแป๊บเดียว
แต่แป๊บนี่มันหลายรอบได้อร่อยเด้อ
แต่กินผิดไปหนึ่งวันพี่จะทุกข์ไปอีกเจ็ดวันนะคะ
ใช่เนี่ยถึงทุกข์มายี่สิบกว่าปีเนี่ย
อย่าลืม ใช่ นี่เข้าใจเลยนะคะว่าที่เราป่วยมาเนาะเรากว่าเราจะเคลียร์ทุกข์ตรงนั้นได้ใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะคาดหวังอย่างเมื่อกี้พี่สมพรพูดนะคะว่า
ใช่ใช่ ค่ะอืม
อย่าไปคาดหวังว่ามาเจ็ดวันแล้วจะหายหลายคนนะคะที่มาเข้าค่ายใช่ไหมคะ
ถูกใช่ ค่ะใช่ใช่
ว่าทำไมเอ๊ะมาปฏิบัติแบบนี้ไปดีท้อครั้งเดียวไม่เห็นดีขึ้นเลย
ต้องอดทนค่ะอันนี้ต้องบอกเลยว่าต้องอดทนได้มาคราวนี้ได้เจอพี่คนหนึ่งชื่อพี่หวดแกเป็นโรคนี้เหมือนกันแต่แกเพิ่งเป็นหนึ่งปีแต่สาเหตุคือเอ่อฉีดปุ๋ย
ค่ะ
เคมีค่ะแล้วเราก็บอกแกบอกให้กำลังใจกันนะเนาะว่าเอาน่ะปีนึงลองอดทนหน่อยอืม
ค่ะ ค่ะก็อันนี้อันนี้ฝากไว้คือเคยอ่านหนังสือนะคะเขาบอกว่า เอ่อ การรักษาแบบนี้เราเรามาถอนพิษแบบธรรมชาติบำบัดเนาะ
ค่ะ
เขาก็บอกเขียนเอาไว้นะคะว่าคุณเป็นมาต้องสิบปีที่กินมาแบบไม่ถูกแล้วคุณมาถอนพิษปีหนึ่งเนี่ยสิบต่อหนึ่งถือว่าคุ้มนะคะอันนี้ก็เผื่อไว้นะว่าใครฟังดูส่วนใหญ่จะบอกว่ามาเข้าค่ายเจ็ดวันน่าจะหายพอไปปฏิบัติต่อไม่ใช่เขาก็จะทิ้งโดยกลางคันมันไม่ต่อเนื่องไงคะจริงๆทำอะไรทุกอย่างต้องทำให้ต่อเนื่องนะคะพออ่านเจอเล่มนั้นอ่ะสิบต่อหนึ่งโอ้ตอนนั้นที่เรามา
อืม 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 อืม
ให้เวลาปีหนึ่งนี้ยังเฉยๆ
อืมใช่ใช่
เนาะต้องเพียรปฏิบัติไปเรื่อยๆนะคะ
คนคนเราแบบต้องการเร็วไงคะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งมันมันไม่มีอะไรที่มาได้มาง่ายๆเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวอย่ารบกวนคุณบิวนะคะในฐานะผู้มาดูแลคุณรักดาวนะคะเรียนรู้ด้วยกันนะคะเจ็ดวันคุณบิวได้อะไร
เออ ใช่ในเข้าคอร์สด้วยเลย
อ่าได้อะไรไปแล้วเพราะว่าเห็นคุณรักดาวบอกว่าคุณบิวชอบแนวนี้อยู่แล้วค่ะ
ต้องขอบคุณสามีตัวเองด้วยเพราะเขาเป็นคน คะยั้นคะยอให้เราเนี่ยมามาทำอย่างนี้
อืม
คือตัวเองจะบอกว่าโอ้ยงานยุ่งมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะบอกมาเหอะมาเหอะเขาเป็นเป็นคนที่ให้กำลังใจ
ค่ะค่ะที่มาได้ก็เพราะสามีค่ะมีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ
โอ้ขอบคุณครับ โอเค เดี๋ยวผมชื่อบิลนะครับ บิลพริชาร์ดนะครับ มาจากอังกฤษ แต่อยู่ประเทศไทยมา สามสิบ ปีแล้ว ก็รู้สึกว่าจะรักประเทศไทย ยิ่งอยู่ยิ่งรัก
ค่ะ
แต่ว่านี่หนาวมากเลย ก็ต้องขอโทษที่มานั่งอย่างนี้ดูมันไม่ค่อยสุภาพ แต่ว่าก็เป็นเพราะหนาว ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนใน ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ที่คุณหมอบอกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นคนหนาวใช่ไหมนอกเหนือจากนี้ก็เป็นความร้อนหรือว่าร้อน ผสมหนาว แต่ผมก็เป็นหนึ่งใน ห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะหายาก
ค่ะ
<laughs> โดยเฉพาะคนที่มาจากอังกฤษ เห็นว่าคนไทยเดินไปเดินมาไม่เห็นจะหนาวอะไรเลย
เออเขาจะงงนะคะเอ๊ะอยู่อังกฤษจริงๆอากาศหนาวนะคะอังกฤษ
ใช่เราก็
แสดงว่าอยู่อังกฤษไม่ได้เหรอคะ
ใช่ ผมอยู่ที่นู้น โอ้ย ตั้งแต่เกิดผมก็หนาวตลอด พ่อผมก็เหมือนกัน เขาก็จะบ่นว่าหนาวหนาวหนาวตลอดเลย เป็นครอบครัวที่หนาวทั้งนั้นเลย เอ่อ ก็เลยมาประเทศไทยก็รู้สึกว่าเออ มาประเทศที่ถูกแล้ว
อืมค่ะ
ร้อนดี
ค่ะ
ครับ ก็ เหมือนที่รักดาวพูดนะครับ มาเพราะว่าคุณรักดาวอยากจะมาทดลองอันนี้ วิธีการนี้ผมสนับสนุน เพราะว่า ผมเองก็ ก็เคยกินมังสวิรัติตั้งแต่อายุ สิบแปด มันหลายสิบปีที่แล้ว
อืมค่ะ
เราก็มันมี กินช่วงหนึ่งอาจจะสองปี แล้วก็มีมีสาเหตุที่ต้องต้องหยุด เช่นตอนนั้นผมไปอเมริกา อเมริกาเขาก็ไม่กินผัก ผักเขาก็ไม่มีเลย ก็ต้องกินเนื้อสัตว์
ค่ะ
ก็กลับมาก็ก็อีกสักระยะหนึ่งก็กินมังสวิรัติอีกนิดนึง ก็มันจะมี เปิดเปิดปิดปิดการกินมังสวิรัตินะครับ ก็แต่ผมก็สังเกตว่าตอนที่กินผัก ก็รู้สึกว่า ตัวเรารู้สึกสะอาด เราก็รู้สึกเบาเหมือนที่คุณหมอว่านะครับ ก็เลยความรู้สึกที่ที่คุณหมอพูดว่าพอดีท็อกซ์พอเอาสารพิษออกจากตัวเรา เราจะรู้สึกรู้สึกรู้สึกสะอาดแล้วก็เบา ความรู้สึกอันนี้ผมเข้าใจ เพราะว่าผม จริงๆทุกๆวันนี้ก็จะพยายามมีความรู้สึกอย่างนั้น ก่อนที่จะออกจากบ้านด้วยซ้ำนะครับ ผมจะมี ค่อนข้างจะเคร่งครัดว่าก่อนที่จะออกจากบ้านต้องถ่ายซะก่อนนะครับตอนนี้ทำเวลาเดียวกันทุกวันทุกวันจนถึงเคยตัวแล้วล่ะครับ เรื่องถ่ายไม่มีปัญหา แล้วก็พอทำเสร็จอันนั้นก็จะสบายนะครับ ทั้งวันจะสบายเลยครับ ก็เลย หลายอย่างที่คุณหมอพูดก็เป็นสิ่งที่ผมเองก็รู้จักแล้วก็เจอกันแล้ว ก็เลยค่อนข้างจะเชื่อ เชื่อแล้วก็อยากจะให้รักดาวที่อาจจะไม่เคย เจออย่างนี้แต่ก่อนมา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 เจอด้วยตัวเองจะได้พิสูจน์ เพราะถ้าเราไม่ได้พิสูจน์ด้วยตัวเองเราจะไม่มีทางรู้ครับ ครับเชื่อฟังคนเดียว เชื่อฟังคนอื่นพูดก็ ก็อย่างนั้น แต่ถ้าเรา ทดลองด้วยตัวเองก็จะได้จะได้ผลจะได้เห็นจะได้รู้ครับ
ค่ะแล้วเรามาที่นี่คุณบิวนี่แค่ฟังเฉยๆใช่ไหมหรือได้ปฏิบัติข้ออะไรเพิ่มเพิ่มเติมไหมคะได้ทดลองกัวซาหรือว่า
อ๋อ อ๋อครับ
แช่มือแช่เท้าแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ได้ ได้ได้ทำครับได้ทำ เอ่อตอนที่โกซาก็ก็เจ็บเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะพอมีปัญหากับลังครับแต่น้องที่ทำชื่ออะไรนะเนี่ย
น้องแสงศูนย์น่ารักมาก
น้องแสงศูนย์ก็
ขอบคุณ
น่ารักก็ต้องขอบคุณเขาด้วยครับ เอ่อเพราะไม่งั้นคุณรักดาวก็คงไม่กล้าทำเพราะมันทรมานสามีใช่ไหมครับ
ค่ะ
<laughs> ดูแล้วก็ดูรูปพอลังเสร็จโอ้ยน่ากลัวมาก
เขาวิเคราะห์ให้ไหมคะว่าเป็นอะไร
เอ่อ
เป็นลำไส้กระเพาะเนาะ
ลำไส้ใช่กระเพาะจริงๆก็เดิมทีก็มีปัญหากับกระเพาะนิดนึง
อืม
แต่ก็พอกินผักก็ดีขึ้นนะครับต้องยอมรับว่า ไม่ไม่ค่อยชอบกินเนื้อสัตว์เท่าไหร่ก็กินได้แต่ก็จะพยายามกินน้อยที่สุดที่การที่ทำได้ อืม ใช่ก็ก็ทำอันนั้นแล้วก็
ดีท็อกซ์
แช่แช่เท้าแล้วก็ดีท็อกซ์
แช่มือแช่เท้า
เราเมื่อคืนเมื่อเมื่อเมื่อเช้าก็เพิ่งชิมชีของตัวเองครั้งแรก
ค่ะ
รู้สึกว่ามันจะเค็มมันไม่เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้เอ่อแต่ว่า <laughs> เอ่อก็ก็พยายามที่จะปฏิบัติตามที่คุณหมอแนะนำครับครับ
แล้วแล้วในเรื่อง เอ่อรับประทานฉี่เนี่ยค่ะในในส่วนความคิดเห็นส่วนตัวมันก็จะมี urea therapy ใช่ไหมคะอันนี้คุณบิวเคยได้ยินมาก่อนไหมคะมีความคิดเห็นยังไง
เคยได้ยินเหมือนกันเพราะว่าเห็นว่ามีสมัยก่อนนู้นเลยปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบกว่ามันมีรัฐมนตรีของอินเดีย
อืม
เอ่อผมลืมชื่อไปแล้วแต่ว่าเขาก็จะเขาจะอย่างนี้นะครับเขาก็จะดื่มชีของตัวเองทุกวันเพราะที่อินเดียก็มีคนทำอย่างนี้เยอะ
ใช่
แล้วก็เขาจะเป็นคนหนึ่งที่ขนาดเขาเป็นรัฐมนตรีตอนที่เขาเจอคนเขาจะถามเขาว่า วันนี้คุณถ่ายหรือยังถ้ายังไม่ถ่ายผมก็ไม่อยากจะพบคุณเพราะว่าคุณคงหงุดหงิดก็ไม่น่าคุยเท่าไหร่
อ๋อใช่เพราะ
ก็เลยเขาจะเป็นคนที่จะ ไปแนวทางนี้มากพอสมควรนะครับ ขนาดเป็นรัฐมนตรีของอินเดียด้วย
ใช่ ค่ะ
ครับ
อ๋อตอนนี้พอคุณบิวพูดมาก็คือจริงๆในน้ำฉี่เนี่ยนะปัสสาวะมันจะมีสารเมลาโทนินนะคะ
ครับ
มันจะทำให้สดชื่นนะคะแล้วก็อาจารย์ก็เคยพูดนะเวลาถ้าอยากจะชกหน้าใครหรืออยากจะโกรธใครอย่าพึ่งอย่าพึ่งให้ไปดื่มฉี่ก่อนค่ะจริงๆงั้นเราต้องมาพูดกันนะคะวันนี้คุณดื่มน้ำปัสสาวะหรือยังใช่ไหมแทนที่จะจะเป็นวันนี้เรามาดื่มนมกันหรือยังนะคะตอนนั้นเราชอบถูกฝรั่งหลอกนะเขาชอบโฆษณาว่าวันนี้ดื่มนมหรือยังเราต้องเปลี่ยนมาว่าวันนี้
ครับ ครับ ใช่
คุณดื่มน้ำปัสสาวะหรือยังเนาะค่ะ ค่ะงั้นก็ก็ยินดีด้วยที่เห็น พี่น้องทั้งคู่นี้นะคะคือพี่น้องผู้มาเข้าค่ายนะคะว่ามีความสุขขึ้นนะคะได้พบทางที่ที่ใช่นะคะก็อยากจะนำไปปฏิบัติต่อใช่ไหมคะอ่าก่อนตรงนี้ไม่ทราบว่าพี่น้องทั้งสองท่านจะฝากอะไรกับชาวค่ายเราไหมคะค่ะ
ก็ขอให้ทุกท่านนำแนวทางที่ได้เรียนรู้ร่วมกันเนี่ยไปดำเนินต่อนะคะ แล้วก็ ถ้าคือเนี่ยในตัวเนี่ยตั้งใจไว้แล้วว่ามีญาติพี่น้องที่เป็นโรคบางโรคอยู่ก็อยากจะไปไปแนะนำให้เขาเข้าใจแนวทางของหมอเขียวซึ่งเป็นแนวทางวิถีพุทธสากลซึ่งจริงๆมันมีอยู่มาแล้วเพียงแต่เราต้องขอบคุณคุณหมอเขียวที่ช่วยนำเอามารวบรวมให้มันกระจ่างนะคะคือเราเราก็รู้สเปะสปะแต่มีคนคนหนึ่งที่แบบ มีคุณความดีมากเลยนะคะถ้าในใจมองแบบเออ หมอคนนี้อายุก็น้อยนะเป็นน้องเราอีกเราแบบทำไมเก่งขนาดนี้ก็ชื่นชมนะก็รู้สึกขอให้คุณหมอท่านเจริญขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ให้ช่วยเหลือเอ่อพี่น้องเราต่อไปทั้งชาวไทยแล้วก็ทั่วโลกด้วย
ค่ะขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอเดิมนิดนึงนะครับขอขอบคุณอาสาสมัครทุกคนด้วยนะครับทุกท่านที่ได้ช่วยเราแล้วก็ แนะนำเราว่าเราควรจะทำยังไง รู้สึกว่าเป็นน่ารักทุกๆท่านนะครับก็เลยต้องขอบคุณทางอาสาสมัครแล้วก็ทางคุณหมอด้วยนะครับครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสาธุค่ะ